สวัสดีครับ วันนี้ เอ่อ ไม่เห็นหน้านะครับ กล้องโทรศัพท์ถ่าย ดู ตัวนี้เลยนะครับ เป็นการทดลองทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ อาจารย์หลายๆท่านเขาทำกันมา วันนี้ผมก็มาทดลองทำดูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เนื่องจาก ติดธุระหลายวัน ทำได้เก็บน้ำมา อืม ตากแดดไว้หลายวันแล้วนะครับ เป็นเดือนเลยแหละครับ ไม่มีเวลามาทำ วันนี้ก็เลย เผอิญว่า กลับมาจากกรุงเทพครับ มาธุระ น้ำก็เก็บจากบ่อนี่แหละครับ มีอยู่สี่บ่ออยู่ข้างบน นู้นด้วยครับ ตอนนี้ผมก็ สูตรนะครับ น้ำนะครับ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรฝ่าๆนั่นแหละครับเนี่ย เพราะว่าเกือบเต็มขวด ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ตัวนี้ ก็เลย ลอง ให้อาหารไปนะครับ อาหารก็คือไข่ครับ ไข่อย่างเดียวครับ ของผม ไม่รู้ว่าจะติดไหม แต่ยังไงจะ มาให้ดูอีกทีนะครับ แต่ว่าก็ทำไว้หลายตัวแล้วแหละ อยู่ที่กรุงเทพก็มี อยู่ที่บ้านก็เริ่มแดงแล้วก็มี แต่ว่ายังไม่เห็นผลชัดเจนก็เลย ยังไม่กล้า เอามาให้ดู เดี๋ยวแบบ ให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ แต่ว่าความผิดพลาดเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ว่า เพราะยังไงถึงจะได้ หรือให้อาหารแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นอยู่ระหว่างการทดลองอยู่ครับ ผมก็ทดลองทำ เหมือนกัน เป็นการ แชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการเรียนการสอนนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ เราทำกัน จะได้ ใครมีปัญหาอะไรยังไงจะได้มาแนะนำกันนะครับ ทีนี้ก็จะทำไว้เพื่ออนาคตนั่นแหละครับ เดี๋ยว นี่ครับที่นา นี่แหละครับที่เดี๋ยวจะต้อง ผมว่าจะลองจะไม่ใช้ ปุ๋ยเคมี เดี๋ยวจะ กลับมาอยู่บ้านแล้ว รออ้อยอะไรเสร็จนี่แหละโครงการก็ว่าจะ เปลี่ยนมาปลูกกล้วยครับ ตอนนี้อ้อยก็กำลัง ตัดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จง่ายไหม ตัวนี้ผมใช้ไข่หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเรานี่แหละครับ ตีไข่ให้แตกใส่ขวดเขย่าเลยครับผม ขวดเล็กๆ ก็ลองทำไว้หลายตัวอยู่ครับ พวกจุลินทรีย์ จุลินทรีย์โฮมตัวนี้ก็ทำสำเร็จแล้วได้ผลดีครับ เดี๋ยวส่วนตัวนั้นเดี๋ยวยังไงจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แต่ตัวนี้ก็ พอผลเหมือนกันครับ ผมกำลังทดลองครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ